คนรักเพิ่มเยอะๆ ได้ทำอะไรที่อยากทำ ได้กินของอร่อยๆ มีรอยยิ้มที่สดใสแบบนี้ตลอดไป ขอให้ถูกโอบอ้อมด้วยความรัก รายล้อมไปด้วยความสุขและความรัก เป็นที่รักของคนรอบข้าง เป็นคนที่น่ารักแบบนี้ตลอดไป สุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วย รักวินนี่จะคอยเติมกำลังใจและ support วินนี่ไปตลอดเลยนะครับ
อ่า
ขอบคุณนะครับ
อันนี้โปสการ์ดหรือรามเกียรติ์ครับยาวยาวเขียนยาวมาก ในกล่องนี้ก็หยิบมาอ่านได้ครับพี่วินนี่อ่ะเดี๋ยวเราจะสุ่มกันนะ
มีแค่เธอมันก็ไม่เหงาจะสุกหรือเสาจะต้มหรือเผาแค่กินกับเธอโอ้ยก็ได้หมดเธอน่ะชอบภูเขา
เอาเลยครับ สักหนึ่งอันสักหนึ่ง อัน
Happy Birthday นะครับวินนี่ไม่ว่าวินนี่จะทำอะไรจะคอย support เสมอ ขอบคุณสำหรับความสุขที่มอบให้ วอวินวอแวร์
ใครใครวอลวินวอลแวร์คนไหนเอ่ยเออมีเสียงเอออยู่ไกลๆตรงนู้น
ไม่
อีกสักหนึ่งอันอีกสักหนึ่งอัน
ไม่ ที่มันน่ารักน่ารัก
น่ารักน่ารัก
พี่พระเอกเก่งมาก